โซนิกอาการนี้เป็นที่อะไรสำหรับน็อตคลัตช์ตัวนี้ก็ห้าฟุตปอนด์ ส่วนลูกปืนนี้จากที่ดูเบอร์มันเป็นหกเก้าศูนย์สาม เด็ดกับโซนิกเหมือนกันแหละใหญ่กว่าเสาคลัตช์ว่ามันจะหายหรือไม่ ส่วนน็อตฝาคลัตช์นี้ก็เหมือนกัน สามฟุตปอนด์ หลังจากทำการประกอบเสร็จมีอีกหนึ่งวิธีนะแบบนี้ก็ได้เข้าเกียร์หนึ่งปุ๊บกำคลัตช์แล้วก็ เห็นไหม แบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยกำไปครึ่งเดียว โอเคแบบนี้เขาเรียกว่าคลัตช์มันจากแล้ว <laughs> ทีนี้ลองเข้าเกียร์กันดูอีกทีนึง สเตอร์มันรูด <laughs> สำหรับเคสนี้ลูกปืน แพงมากนะครับลูกปืนสามร้อยกว่าบาทแท้แต่ถ้าเป็นของ ไฟก็ประมาณร้อยกว่าบาทเช่นเคยนะครับค่าแรง หรือเช็คสามร้อยเหมือนเดิม <laughs> ถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็ พาไปอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ